วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการประกอบมอเตอร์ brushless ใส่กับปั๊มชัก หนึ่ง นิ้วนะครับ brushless มอเตอร์ brushless ตัวเนี้ยมันจะเป็นมอเตอร์ brushless ตัว ห้าร้อย วัตต์นะครับอ่า สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือจะมีตัวมอเตอร์ brushless นะครับกล่อง control นะครับตัว terminal ของมอเตอร์ brushless นะครับลิ่มนะครับ มูเล่นะครับ น็อตยึดนะครับ น้ำยาล็อกเกลียวนะครับแล้วก็ชุดประแจต่างๆรวมรวมถึงหัวแรงแล้วก็ ตะกั่วแล้วก็ชุดน็อตนะครับและอุปกรณ์ต่างๆสายพานนะครับแท่นฉากนะครับ อ่าเราเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับเราก็จะเอาลิ่มนะครับ ใส่ที่ร่องลิ่ม ใส่เข้าไป ปุ๊บอ่าแล้วก็เอาค้อนนะครับ ตอกเบาๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวมูเล่นะครับ ใส่สวมเข้าไปนะครับอ่าเห็นไหมครับแต่พอดี ปึ๊บ นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็หมุนฝังน็อตขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วเราก็ใช้ ตัว น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ น้ำยาล็อกเกลียวทาไปที่ เกลียวน็อตนะครับประมาณถั่วเขียวนะครับ ประมาณเม็ดถั่วเขียวประมาณนี้นะครับ เพื่อจะไม่ให้ ตัว น็อตคลาย ขึ้นมานะครับจะได้ยึดมูเล่แน่นๆนะครับ หมุนลงไป ก็ให้หน้าเสมอกับ หน้าแปลนแล้วก็แกนกับ แกน มอเตอร์กับ ตัวหน้ามูเล่ เสมอกันอ่ะ ก็อัดใช้ประแจ L นะครับ หมุนให้แน่น โอเค หมุนแน่นเรียบร้อยได้ที่ละเสร็จแล้วนะครับ <coughs> มันเสร็จแล้วเราก็ จะยก ตัว มอเตอร์นะครับ ขึ้นมาที่แท่นนะครับ ขึ้นมาที่แท่น ในระหว่างนี้เราก็จะจับ มีฉากนะครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะยึดตัว ตัวแท่นกับตัวฐานก่อนนะครับ โดยลักษณะโดยรวมจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมยึดฐานก่อนนะครับ อ่าเราใส่พานออกก่อน นะครับ การยึดฐานนะครับก็ใช้แหวนนะครับรอง ข้างล่าง แล้วก็สอดขึ้นมานะครับอ่า นะครับ ปึ๊บ หมุนก่อน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ครับ หมุนยังไม่ต้องแน่นมากครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ยกตัว มอเตอร์บัสเลสขึ้นมานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็เรามายึดน็อต ฝั่งท้ายนะครับ ด้านหลัง ขยับอันนี้ให้มันตรงนะครับค่อยๆขยับทีละฝั่งก็ได้นะครับไม่ต้อง รีบ น็อตยาวน็อตสั้นนะครับใช้ตาม ตัวฐานมอเตอร์นะครับ ถ้าน็อตสั้นไม่ถึงเราก็สามารถใช้น็อตยาวได้นะครับถ้าน็อตสั้นใช้ได้ก็ใช้น็อตสั้นไปนะครับ ใส่แหวนทุกครั้งนะครับเพื่อความ แน่นแข็งแรงนะครับรับน้ำหนัก กระจายน้ำหนักได้ดี นะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะทำลักษณะเหมือนกันแต่ฝั่งตรงนี้ เราก็จะประกอบตัว ฉากนะครับ ที่ไว้ยึดกล่อง พร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ใส่แหวน อันนี้ขายตัวนี้เอาก่อนนะครับ เพื่อจะลองแหวนข้างล่างให้มัน เห็นหัวน็อตมันไม่โผล่ สามตัว อ่า ใส่สลักใส่อะไรให้ตรงนะครับสลักปั๊ม ใส่อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วค่อยมาไล่หมุนน็อตอีกรอบหนึ่งนะครับ คร่าวๆไว้ก่อน อ่าเราสังเกตนะครับเวลาเราทำคร่าวๆนะครับสังเกต ตรงนี้ต้องระนาบกันนะครับตรงนี้ต้องระนาบกันนะครับเราแล้วแล้วเราค่อยตั้งอีกรอบหนึ่งเป็นเราตั้งคร่าวๆนะครับอ่ะเราก็ใช้ประแจ ตัว ที นะครับหมุน นะครับให้มันตึงมือ สองฝั่งนะครับถ้ามันหมุนตามก็ใช้ประแจ ปากตายท้ายแหวนตัวนี้นะครับ ล็อกเข้าไป นะครับตาย หมุนให้แน่นนะครับหมุนให้แน่นหมุนให้ตึงหมุนให้แน่น ตรงนี้เช่นเดียวกัน ให้แน่นนะครับ หมุนแน่นเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ฉากนะครับ ฉากตัวนี้ก็เอายึดกล่องนะครับ แล้วก็จะยึดฐานมอเตอร์กับฉากนะครับ พร้อมๆกัน ยกอันนี้ขึ้นก่อนก็ได้นะครับเพื่อ สะดวกในการประกอบ ในการเจาะรูก็ต้องมาร์กให้ตรงนะครับจะได้ประกอบง่ายนะครับ อ่า หมุนเข้าไป เป็นเขาเป็นโค้งนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ยึดให้แน่นนะครับยึดให้แน่น ใช้ตัว ที นะครับประแจ ที หมุนให้แน่น ใช้ปลายท้ายแหวนนะครับ ล็อกไม่ให้หมุนตาม อ่ะโอเค เมื่อแน่นเสร็จแล้วเดี๋ยวลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะติด เราจะติดกล่อง จะติดกล่อง กล่องกล่อง control ไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ เราจะติดกล่องก็ได้ก่อนก็ได้หรือเราจะตั้งตัวมอเตอร์ให้ ได้ระนาบมูเล่กับตัวปั๊มก่อนก็ได้ครับอ่ะในที่นี้ผมจะตั้ง ตัวมอเตอร์ก่อนเพื่อจะได้ไม่ จะได้ทำงานง่ายนะครับมาในการตั้งนะครับก็จะมีน็อต สี่ตัวนะครับแล้วก็น็อตยึดหนึ่งตัวก็คือแกนกลางตัวนี้ ครับอ่ะคลายออก ให้มันให้ตัวได้อ่ะ อ่ะเราก็ยึดตรงนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ยึดน็อตให้แน่น โอเคเมื่อได้น็อตเสร็จแล้วเราก็มาขยับ เล็งนะครับ ใช้ค้อนค่อยๆตอกป๊อกมา เมื่อเราเล็งได้ระดับแล้วเราก็ล็อกนะครับ ล็อกใช้ประแจปากใต้นะครับ ล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ ขอตึงมือนะครับตรงนี้ถ้าขันแรงมันจะแตกนะครับขาปั๊มจะ แตกนะครับ ตึงมือ ทั้งสี่ตัวนะครับ เมื่อเราหมุนน็อตขาตะเกียบของปั๊มทั้งสี่ตัวแน่นเรียบร้อยแล้วครับเราก็ใช้ตัว T นะครับ มาหมุนนะครับยึดตัวนี้อีกทีหนึ่งเราคลายก่อนนะครับอันดับแรกคลายเพื่อให้ร่องมูเล่กับของมอเตอร์นะครับ ตรงกับร่องมูเล่ ของปั๊มนะครับอ่า ด้วยการเล็งนะครับ อ่านี่ก็นิดนึงนะครับอ่า นะครับ ถ้าได้ที่แล้วก็ หมุนให้แน่นนะครับ มันขยับได้นะครับขยับได้ขยับให้มันตรงนะครับ แน่นเสร็จแล้วตรงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวสายพานเราก็มาใส่ที่หลังนะครับเราจะยึดตัว กล่องก่อนนะครับ ในการยึดกล่องนะครับก็จะยึดลักษณะนี้นะครับตามได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับอ่าเราจะใช้น็อต ตัวในการยึดนะครับอ่านี้นะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ นี้นะครับอ่า การยึดกล่องกับปั๊มนะครับติดกับตัวปั๊มเลยแบบนี้นะครับข้อดีก็คือติดตั้งง่ายนะครับไม่ต้องใช้กล่องนะครับประหยัดต้นทุนนะครับลดต้นทุนได้พอสมควรนะครับ เพราะยังไงปั๊ม กับกล่องควบคุมก็ต้องไปด้วยกันนะครับเราก็จับมันใส่กันเลยง่ายดีนะครับ ในเมื่อเราติด ตั้งกล่อง control เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาต่อสายนะครับ ในที่นี้นะครับปั๊มของเรานะครับ จะต่อสายเพียงสองสายออกมาใช้งานนะครับก็คือสายบวกกับสายลบนะครับแดงเป็นบวกนะครับดำเป็นลบนะครับส่วนตัว volume หรือว่าและตัวอื่นนะครับเราจะต่อให้มันสำเร็จเลยนะมาดูกันว่าจะต่อยังไงครับอันดับแรกนะครับแล้วก็เอาสายคอนโซลนะครับ ตัวนี้เป็นสายคอนโซลห้าเส้นนะครับ จากกล่องกับมอเตอร์นะครับเสียบเข้าเลยตัวนี้จะทำมาที่ออกแบบมาจากโรงงานละนะครับต้องต่อนะครับไม่ต่อไม่หมุนนะครับ ต่อให้ดังแก๊ปอ่าแก๊ปแล้วเสร็จแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมี terminal นะครับที่มันมากับตัว brushless ตัวกล่อง นี่ อ่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาประแจ T เบอร์แปดก่อนนะครับ เราก็จะต่อสายมอเตอร์นะครับกับสาย control ที่เป็นสาย drive มอเตอร์นะครับ เข้าด้วยกันนะครับโดยจะมีนะครับสีน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ สายจาก control ก็เป็นน้ำเงินเขียวเหลืองเหมือนกัน ให้สีมันเหมือนกันนะครับให้สีมันตรงกันนะครับ ห้ามสลับเส้นนะครับสลับได้นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือในที่นี้คือเราต่อตามสีตรงกันละเราก็ใช้นะครับ ประแจ T นะครับหมุนให้แน่น มอเตอร์ตัวนี้ใช้เบอร์แปดนะครับอ่ะ หมุนให้แน่น พอตึงมือนะครับทั้งสามตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ฝา ปิด terminal ปิดอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ยึดแล้ว นะครับตัวนี้ใช้ไขควงนะครับ อ่านะครับ เราขันปิดฝา terminal เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาต่อสาย <coughs> ใช้งานนะครับ สายใช้งานแล้วก็จะมีแดงกับดำอันนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับเราตัดเลย ถ้าใครเสียดายก็ตัดให้มันเผื่อไว้นะครับ จะได้ใช้งานครั้งหน้าต่อไปสายตัวนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ปอกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่าเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราก็จะเอาสายสีแดง เส้นเล็กกับเส้นใหญ่นะครับ จำใส่กัน นะครับแล้วเราก็บัดกรีนะครับ ปึ๊บ ดีเลย บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเราจะไปใช้งานนะครับถ้าเราใช้สายยาวเราก็ต่อสายยาวไปแต่ในที่นี้เราจะต่อตรงนี้เพื่อทดลองก่อนนะครับในการใช้งานจริงเราก็ต้องต่อจากตรงนี้ไปใช้งานอันนี้สีดำเป็นขั้วลบนะครับอันนี้สีแดงเป็นขั้วบวกนะครับอ่าตรงนี้เป็น volume นะครับ ห <coughs> รือเขาเรียกว่า วี อาร์ volume ปรับรอบนะครับตัวนี้เราจะตัดออกนะครับเพราะกล่องตัวนี้เราได้สั่งทำให้มันเซตค่าสูงสุดมาแล้วนะครับเราตัดทิ้งเลย นะครับ ตัดทิ้งแล้วก็จะมาจ้ำนะครับสายสีชมพูนะครับ กล่องที่เราสั่งมานะครับสายจะเป็นสีชมพูกับสีเทานะครับ ถ้าเป็นกล่องรุ่นอื่นนะครับก็ต้องดูวงจรที่มาจากกล่องนะครับ ว่าสายไหนมันจ้ำกันได้นะครับแล้วก็จ้ำกัน จ้ำกันเลย นะครับ ก็บัดกรีนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ในที่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใส่ท่อหดนะครับ เพื่อความสวยงามเรียบร้อยนะครับกันความชื้นนะครับ อ่านะครับ ใช้ท่อหด นะครับบังลมนิดนึงนะครับอ่า ใช้ไฟแช็กก็ได้นะครับหรือว่าได <coughs> เป่าความร้อนก็ได้นะ <coughs> หดลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็หดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็หดตัวที่จ้ำนะครับแล้วก็หดทั้งหมดอีกรอบนึง เพื่อความสวยงาม อ่า ครับก็หด นะครับ จะใช้ไฟแช็กใช้ ได เป่าความร้อนเป่าก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรใช้หัวแรงนะครับ อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้การต่อสายของเรานะครับก็เดี๋ยวนะเก็บหัวแรงก่อน การต่อสายของเราที่ใช้งาน ก็เสร็จเรียบร้อย อ่านะครับเราต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทดลองกับแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับต่ออนุกรมกันสองลูกอ่ะเดี๋ยวผมเก็บ ตัวนี้ก่อน อ่ะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์นะครับน่าจะแปดแอมป์แปดแอมป์นะครับตัวนี้สามปีแล้ว <laughs> อ่ะเราใช้สายคีบนะครับมาทดลอง จริงๆอ่ะในการทดลองนะครับเราใช้สายเล็กๆก็ได้นะครับ แค่ให้รู้ว่ามันหมุนนะครับส่วนการใช้งานจริงนะครับแนะนำใช้สายเบอร์ สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ระวังให้ดีนะครับขั้วนะครับ สีแดงเป็นบวกนะครับสีดำเป็นลบ อ่านะครับ อ่านะครับนี่ ขั้วลบนี่ขั้วบวกนะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับอันนี้ขั้วลบเป็นอย่างนี้นะครับดำกับแดงนะครับพยายามเอาห่าง สายออกห่างกันนะครับนี่จิ้มเข้าไปเลยนะครับนี่คือเป็นการทดสอบนะครับ ปึ๊บ อ่ามอเตอร์หมุน ทำงานเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าไม่มีแดดมันก็คือไม่มีไฟนะครับสมมติตื่นเช้ามา มีแดดนะครับก็มีไฟ ครับ ต่อเพียงแค่สองเส้นนะครับบวกลบแค่นั้นเองใช้งานง่ายๆนะครับ โอเคนะครับในเมื่อเรา test มอเตอร์ทำงานเรียบร้อยละต่อไปนะครับเราก็จะมาตั้งสายพานแล้วก็ ดูความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะครับอ่านี่ครับ สายพานนะครับ ใส่สายพานเข้าไปนะครับปึ๊บ เราก็มาเล็งดูนะครับ ว่ามันตรงไหมตัวนี้ตรงละ ตั้งไว้เรียบร้อยละ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ประแจนะครับ ปั๊ม interport ของเรานะครับปั๊มของเราเนี่ยใช้ประแจเบอร์สิบสี่เป็นมาตรฐานนะครับสากล นะครับมาหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อตั้งสายพาน ปึ๊บ ก็ไม่ต้องตั้งตึงมากนะครับตั้ง พอสมควรนะครับถ้าตึงมากนะครับเวลามอเตอร์ออกตัวนะครับ จะหนืดจะฝืดนะครับแล้วก็จะมีผลต่อมอเตอร์นะครับ เอาพอประมาณนะครับ อ่าในที่นี้ผมจะไม่ได้ตั้งตึงมากนะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งาน แล้วผมจะลอง ใช้แบตเตอรี่แล้วก็รันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะแบตเตอรี่มาละ <coughs> มาอีกรอบนึง เหมือนเดิมนะครับ ระวังขั้วนะครับ ดำเป็นลบนะครับ แดงเป็นบวกนะครับอ่า ถ้าให้ดีก็ใส่เบรกเกอร์นะครับ ใส่ ดี ซี เบรกเกอร์ให้มันหน่อย on off นะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมสาธิตนะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจง่าย ๆนะครับ โอเค แล้วก็ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบใส่ขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ แค่สองเส้นปึ๊บ อ่ามอเตอร์ทำงานนะครับ ปั๊มหมุนนะครับ โอเคนะครับ อันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องทดลองมาก เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำมัน แล้วก็ข้างในลูกสูบนะครับ ยังไม่มีน้ำอ่าหล่อนะครับ มันจะทำให้ลูกสูบเสียดสีกับตัวกระบอกสูบแล้วมันก็จะเกิดความร้อนนะครับอ่าตรงนี้ถือว่าเราประกอบแบบวิธีง่าย ๆ นะครับ สไตล์เรานะครับ แล้วก็ทดลองอะไรเรียบร้อยละที่เหลือเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อย ดูความเรียบร้อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับมันก็เป็นการประกอบ อ่า ปั๊มชัก หนึ่ง นิ้วนะครับกับมอเตอร์บัสเลสนะครับ จะเป็น สามร้อยห้าสิบ วัตต์ จะเป็น ห้าร้อย วัตต์ จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ดีนะครับ ในลักษณะของเราจะประกอบประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ การใช้ปั๊มชักนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณรูน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็จะมีเกวัดนะครับ ให้มันแตะ อ่า เกวัดประมาณ ครึ่งเซนหรือว่าหนึ่งเซนนะครับ นี่ครับใช้น้ำมัน เบอร์ สี่สิบ หรือเบอร์ สามสิบ นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้งานทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะ ไปเลี้ยงกลไกข้างในนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ดูแลไม่ให้น้ำมันเครื่องขาดนะครับ ปั๊มของคุณจะได้ใช้นานแสนนาน ห้า ปี สิบ ปีใช้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ